สวัสดีค่ะ พบกับชิ้งอีกแล้วนะคะ กับรายการ ChingCanCook อาหารอร่อยใครๆก็ทำได้ค่ะ ชิ้งนะคะยังคงติดใจนะคะในการที่เราจะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะยังไม่ไปเทรนด์อื่นนะคะ ยังอยู่กันที่เมนูอาหารคลีนนั่นเองค่ะ เพื่อนๆลองเดากันดูก่อนนะคะ ว่าวันนี้ชิ้งจะเสิร์ฟเมนูอะไร และเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ มาพบกับเมนูที่น่าสนใจกันค่ะ กลับเข้าสู่รายการ ChingCanCook อาหารอร่อยใครๆก็ทำได้ และเมนูพิเศษนะคะ ที่ชิ้งภูมิใจนำเสนอมากๆในวันนี้ นั่นก็คือเมนูที่ชื่อว่าอกไก่คั่วกลิ้งค่ะ ซึ่งเป็นเมนูอาหารคลีนแน่นอนสำหรับสาวๆนะคะ ที่อยากจะมีรูปร่างที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมวัตถุดิบที่ต้องใช้สำหรับเมนูนี้กันได้เลยค่ะ และวัตถุดิบนะคะที่ต้องใช้สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็จะเริ่มจากพริกแกงเผ็ดใต้ค่ะ ถ้าไม่มีนะคะก็สามารถใช้เป็นพริกแกงเผ็ดธรรมดาได้เหมือนกันค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดซอยนะคะ และเนื้ออกไก่สับละเอียดค่ะ ที่ชิ้งนะคะเลือกเมนูนี้ก็เพราะว่าเมนูนี้นะคะให้พลังงานเพียง 200 กว่ากิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆนะคะที่จะเป็นอาหารเย็น และก่อนที่ชิ้งจะไปเข้าครัวนะคะ ชิ้งก็ต้องขอขอบคุณนะคะ K Palette One Day Tattoo นะคะ ที่เนรมิตความสวยให้แม่ครัวคนนี้ค่ะ ภารกิจคั่วกลิ้งนะคะ พร้อมลุยแล้วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เปิดไฟได้เลยค่ะ ก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ผัดจนพริกแกงเขาหอมนะคะ ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆชอบให้มันมีน้ำขลุกขลิกเล็กน้อยนะคะ ก็สามารถเติมน้ำเปล่า หรือเป็นน้ำซุปก็ได้เช่นกันค่ะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆเลยนะคะ วันนี้ขอเติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นชิ้งก็จะใส่อกไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พยายามผัดนะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ คั่วกลิ้งที่ดีใช่ไหมคะ มันก็จะต้องมีความที่แบบรู้สึกแห้งๆนะคะ ไม่แฉะ เดี๋ยวเราก็จะผัดจน ทุกอย่างแห้งนะคะ แล้วค่อยทำการปรุงรสกันค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะอกไก่ของเรานะคะก็ได้แล้วค่ะตอนนี้ปรุงรสชาติก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะมีแค่น้ำปลาเล็กน้อยนะคะเพราะว่าพริกแกงจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยเช่นกันค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปนะคะส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราจะเก็บไว้โรยหน้ากัน เพียงเท่านี้ค่ะคั่วกลิ้งของเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันต่อเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูอกไก่คั่วกลิ้งค่ะเห็นไหมคะว่าอาหารอร่อยใครๆก็ทำได้แล้ววันนี้นะคะชิงก็ยังยืนอยู่ข้างๆกับโค้ชโดแห่ง Be Change นะคะโค้ชโดคะวันนี้ช่วยคำนวณพลังงานให้ชิงหน่อยค่ะว่ากี่กิโลแคลอรี่คะเมนูนี้
โอเคครับพลังงานนะครับดีมากๆเลยนะครับเมนูนี้เพราะว่านี่เป็นการปรุงแบบคลีนก็คือเราไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับน้ำมันนะครับ1ช้อนเนี่ยให้พลังงานสูงมากประมาณ100กิโลแคลอรี่เลยซึ่งถ้าเป็นการปรุงปกตินะครับอาจจะใส่ 1-2 ช้อนนะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ครับจะ ตัดพลังงานออกได้ประมาณเกือบ200กิโลแคลอรี่เลยนะครับตรงนี้ครับวัตถุดิบเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเดี๋ยวมาดูกันนะครับอกไก่นะครับประมาณ1ขีดนะครับให้พลังงาน150กิโลแคลอรี่ข้าว1ทัพพีนะครับให้พลังงานมา80กิโลแคลอรี่ถ้ารวมปรุงรสนิดหน่อยครับก็รวมๆแล้วครับเมนูเนี่ยครับแค่240กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง
โหมันน้อยกว่าข้าวผัดกะเพราคราวที่แล้วอีกใช่ไหมคะโค้ช
ใช่ครับผม
ว้าวและไหนๆโค้ชก็อยู่กับเรานะคะวันนี้นะคะโค้ชช่วยสอนชิ้งท่าบริหารร่างกายสัก2ท่าแล้วกันนะคะ
ยินดีเลยครับ
โอเคงั้นก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกันนะคะชิงก็ต้องขอฝากผลงานเพื่อนๆด้วยค่ะเพื่อนๆเข้าไปพูดคุยกับชิงนะคะในเรื่องการทำอาหารได้ที่ Facebook Fanpage FashionOnFood ค่ะนอกจากนี้นะคะชิงก็ยังมีเว็บไซต์นะคะที่รวบรวมสูตรอาหารดีๆถึง 500 เมนูเลยทีเดียวเข้าไปชมผลงานของชิงได้ค่ะที่ chingcancook.com และชิงนะคะก็ยังมีแอปพลิเคชันของ Android นะคะแล้วก็ของ iOS นะคะให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดได้แบบฟรีๆเลยค่ะ search หาคำว่า ChingCanCook และก่อนที่ชิงนะคะจะไปออกกำลังกายกับโค้ชโดนะคะคราวหน้านะคะชิงจะมีเมนูอะไรมานำเสนอก็ต้องฝากเพื่อนๆติดตามด้วยค่ะงั้นวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เข้าสู่ช่วงออกกำลังกายแล้วนะครับ คุณชิงครับวันนี้อยากบริหารกล้ามเนื้อส่วนไหนมากที่สุดครับ
วันนี้อยากจะกระชับต้นขาค่ะ
โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะนะครับเทรนในการออกกำลังกายต้นขาแบบง่ายๆนะครับแต่ผมเนี่ยครับจะบวกการบริหารส่วนของหน้าแขนเข้าไปด้วยนะครับโอเคคุณชิ้งครับเดี๋ยวให้คุณชิ้งนะครับก้าวขาขวามาข้างหน้าครับผม ตอนคุณชิ้งนะครับย่อตัวลงนะครับให้ยกแขนขึ้นมาแบบนี้ด้วยจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าแขนโอเคย่อตัวลงครับ ให้เข่าเกือบติดพื้นเลยนะครับแล้วกลับมาที่เดิมเปลี่ยนข้างครับ ท่านี้ครับจะบริหารแกนกลางลำตัวทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าขานะครับแล้วก็หน้าแขนด้วยโอเคเรียบร้อยนะครับท่านี้เราจะเล่นท่านี้นะครับสักประมาณ 15-20 ครั้งต่อ1เซตทำทั้งหมดครับ 4-5 เซตต่อ1วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มท่าให้ด้วยนะครับ ให้คุณชิ้งนะครับบิดตัวไปทางขวานะครับพร้อมก้าวเท้าซ้ายไปทางขวาด้วย อย่างเงี้ยครับแล้วก็ย่อตัวลงนะครับใช้ที่ปลายมือเนี่ยครับ จิ้มลงไปที่บริเวณปลายขานะครับอย่างนี้ นะครับแล้วก็ขึ้นมาเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลานะครับไปอีกทางครับ เนี่ยครับอีกครั้งครับ โอเค บิดไปอีกข้างหนึ่ง โอเคนะครับเราก็จะทำทั้งหมดนะครับ 15-20 ครั้งต่อ1เซตทำ 4-5 เซต ต่อ1วันนะครับเพียงแค่นี้ครับเราก็สามารถมีนะครับหน้าขานะครับแล้วก็หน้าแขนที่สวยงามได้เลยครับจริงๆการออกกำลังกายง่ายมากเลยนะครับเนี่ยครับเราใช้เวลาไม่นานเองเราทำทั้งสองท่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันเนี่ยประมาณไม่ถึง20นาทีเลยแล้วก็ทำได้ทุกที่ด้วยวันนี้เราก็เนี่ยครับทำในห้องครัวเลยนะครับแค่นี้เราก็มีสุขภาพดีจากการออกกำลังกายด้วยเวลาสั้นๆแหละครับ